ต่อกันหน่อยเพราะว่าที่สน.บุคโลมีเรื่องแล้วคุณผู้ชมคะเพราะว่ามีคนเขามาร้องเรียนนะคะบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็มีคดีความฉ้อโกงไปหาตำรวจให้ตำรวจช่วยมีการเอาคู่กรณีเนี่ยมาเซ็นสัญญาจะทยอยชำระหนี้เนี่ยต่อหน้าตำรวจแล้วนะ
อืม
ก็จบใช่ไหมมันต้องจบแล้วแต่ว่าพอระหว่างทางเนี่ยมันเกิดการขาดส่งเขาไม่ยอมใช้หนี้ขึ้นนะคะทางด้านของผู้เสียหายเขาก็เลยแจ้งตำรวจไปอีกทีว่าเนี่ยค่ะตามที่ทำสัญญากันไว้เนี่ยเขายังไม่ใช้หนี้หนูเลยทวงก็ไม่ได้เลย
ค่ะ อ๋อ อืม
ตำรวจท่านหนึ่งค่ะก็ตอบกลับมาบอกว่าอ้าวอย่างนั้นเดี๋ยวให้ช่วยไหมล่ะแต่ถ้าช่วยทวงเงินให้เนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยคนละครึ่งนะแบ่งกันคนละครึ่งไหมล่ะเขาก็เลยงงว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วยหรอเราไปฟังคลิปเสียงกันก่อนค่ะ
อืม
สัญญากันว่าจะจะชดใช้เดือนละสองหมื่น
อืม
ก็คือกำหนดเมื่อวานนี้ก็คือเขาไม่ได้ใช้ไม่ได้ชดใช้ครับ
อ่า เอา อีกแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยจะมาปรึกษาว่า ยังไงต่อดี
เหรอ โอ้ยก็แบ่งสวัสดิ์ดิแล้วเดี๋ยวสวัสดิ์ แบ่งคนละครึ่งเดี๋ยวสวัสดิ์จะทวงให้
แบ่งยังไงอะ
เออมันต้องคนละครึ่งดิวะ เออ
<laughs>
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่งั้นไม่ได้คืนหรอกโอเคตามนี้คนละครึ่ง
อืม คือละครึ่งคือยังไงฮะ
เอ้าได้มาก็คนละครึ่งไง
หมายถึงว่าหนึ่งแสนคือคนละครึ่ง
ทำไมรู้ว่าได้มาทุกบาททุกสตางค์อะคนละครึ่ง
อ
ทวงเองไม่ได้อ่ะมันต้องคนละครึ่ง
ื ม
นี่ย้ำอีกทีนะคะ เขาคุยกับตำรวจนะคะเขาไม่ได้คุยกับโจรนะคุณผู้ชมเขาคุยกับตำรวจนะคะเขาคุยกับตำรวจค่ะนี่เป็นเสียงสนทนาที่เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนำมาเปิดเผยระบุว่าเป็นเสียงของผู้เสียหายคุยกับสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีพูดคุยกันเรื่องคดีฉ้อโกงเงินหลังจากคู่กรณีเนี่ยไกล่เกลี่ยทำสัญญาที่สน.บุคโลบอกว่าจะชดใช้เงินคืนให้กับผู้เสียหายเดือนละ
อืม
สองหมื่น บาทจนกว่าจะครบจำนวนหนี้ก็คือประมาณแสนแสนหนึ่งเนี่ยนะคะพอถึงกำหนดเนี่ยไม่ได้ใช้ค่ะก็โดนเบี้ยวตั้งแต่งวดแรกเลยผู้เสียหายก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับสารวัตรที่เป็นคนดูแลคดีนี้ว่าทำยังไงดีครับก็ตามคลิปเลยนะคะทางด้านโพสต์เนี้ยเขามีการระบุชื่อไว้ด้วยนะว่าเสียงของตำรวจในคลิปคือพันตำรวจโทณัฐพงษ์คณารัตน์ท่านเป็นสารวัตรสอบสวนสน.บุคโลทีมข่าว พี พี ที วี ไปค่ะไปขึ้นสน.บุคโลกันหน่อยไปพบว่าพันตำรวจเอกฉัตรกิจพดุงจันชัยท่านผู้กำกับไม่อยู่อ้าวไม่เป็นไรขอเจอท่านณัฐพงษ์หน่อยได้ไหมก็ไม่อยู่ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปหาค่ะตามเบอร์ที่มีอยู่ที่โรงพักนะคะไปคุยกับพันตำรวจโทณัฐพงศ์บอกว่าขอสอบถามหน่อยถ้าไม่เป็นความจริงยังไงท่านรีบชี้แจงเลยเรื่องนี้ค่ะท่านก็รับสายแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ฟังเลยคลิปอะไรเนี่ยแต่ก็จำได้แหละว่าเป็นคดีกู้ยืมเงินมีการแจ้งความไว้ตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วไกล่เกลี่ยกันช่วงธันวาคมตกลงผ่อนจ่ายเงินกันตามที่เป็นข่าวเลยนะคะก็ลงบันทึกประจำวันไว้แต่พอผู้เสียหายโทรมาบอกว่าคู่กรณีเบี้ยวแล้วก็จะให้ผมเนี่ยซึ่งเป็นตำรวจไปทวงเงินให้ตัวเองเนี่ยบอกว่าทวงให้ไม่ได้มันเป็นคดีแพ่งไปแล้วต้องไปฟ้องร้องไปเรียกร้องกันเอาเอง
อืม
ทีมข่าวก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าไม่มีอำนาจหน้าที่ในการทวงเงินเนี่ยทำไมท่านถึงบอกว่าทวงเองไม่ได้ท่านจะทวงให้แล้วถ้าได้มาทุกบาททุกสตางค์ต้องแบ่งคนละครึ่งเรื่องนี้ค่ะพันตำรวจโทณัฐพงศ์บอกว่าพูดเล่นพูดทีเล่นทีจริงรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาไม่ให้เงินหรอก
อืม
ทีมข่าวก็เลยอ้าวก็ท่านบอกท่านยังไม่ได้ฟังคลิปเลยท่านจะรู้ได้ไงว่าเนื้อหาในคลิปเนี่ยเป็นยังไงทีมข่าวก็เลยถามมาค่ะว่าถ้าเกิดมันมีการจ่ายเงินแล้วผู้เสียหายเขาแบ่งให้จริงๆท่านจะช่วยทวงไหมก็ย้ำกลับกลับมาตอบกลับมาว่าก็หนูผมอธิบายแล้วไงว่ามันเป็นคดีแพ่งตำรวจไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการไปทวงเงินหรือดำเนินคดีแต่อย่างใดค่ะ
ใครพูดงั้นล่ะเออก็ว่าเขาก็ไม่มีใครให้หรอก
อืม
เออมันไม่มีใครให้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
เออ
มันกลับกลายเป็นว่าเขาคิดว่าพี่พูดจริงไงว่าเออถ้าได้เงินมาเดี๋ยวไปทวงให้แสนนึง้
เออ เออนั่นดิ โอ ย
แล้วคนละครึ่งกันไปเลยคนละห้าหมื่นอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ไม่ใช่พูดที่เล่นอาจจะที่เล่นที่จริงแหละใครจะไปพูดใครจะไปนั่นงั้นเขาไม่มีทางให้อยู่แล้วถึงเป็นเรื่องจริงเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วล่ะ
อ่า อ้าวแล้วถ้าเกิดเขาให้แล้วพี่ให้พี่ไปทวงให้อ่ะ
เออมันมันก็ทวงไม่ได้ไม่ให้เออเพราะผมก็ไม่ทวงให้อยู่แล้วเพราะมันเป็นทางแพ่งไงจะไปทวงงั้นได้ไงล่ะ
อืม ค่ะ
เออพอผมพิจารณาเป็นทางแพ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกจบแล้ว
อ่ะก็ย้ำว่าพูดจริงๆนั่นแหละค่ะแต่ว่าพูดเล่นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ท่านณัฐพงษ์ย้ำว่าผมรับราชการตำรวจมานานไม่เคยมีการเรียกรับเงินจากผู้เสียหายแม้แต่ครั้งเดียวพูดเล่นไม่ได้ขอแบ่งเงินจริงๆโอ้แต่ถ้าเราเป็นผู้เสียหายเราเป็นคนติดต่อตำรวจเราก็ไม่รู้นะว่าท่านพูดจริงพูดเล่นนะเนาะขณะที่ทางฝั่งสน.บุคโลก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายโพสต์ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยคือเป็นเรื่องใหญ่ที่สน.เลยนะ
อื้อฮือ ค่ะ อื ม โอน ต้องใหญ่อยู่แล้วค่ะ เรื่องแบบนี้นะคะ
อืม สารวัตรเลยนะ
<chuckles> พูดเล่น ทีเล่นทีจริง
อืม
เขาไม่ให้จริง ๆ หรอก อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบว่าไม่ได้อำนาจ ไม่ได้เป็นอำนาจของตำรวจด้วย ในการจะไปทวงถามหนี้ให้ใคร อะ เป็นคำชี้แจงออกมา
แต่บอกว่าทวงเองไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่ทวงให้แบ่งกันไหมล่ะ
ทำไมคะ <chuckles> เนี่ย เราก็ไม่จบ กลับไปที่คลิปเดิมใช่ไหมคะ?
เออไม่จบ อ่ะ